คลิปนี้ก็จะพามาดูสูตรคู่โต๊ดบนนะครับ ก็เวลามีน้อยครับไปกันเลยนะครับ สูตรแรกเราใช้หลักแสน2ครั้งหลักหมื่น1ครั้งบวกด้วย8คงที่นะครับ5บวก5ได้0 0บวก5ได้5 5บวก8ได้13ครับเป็นตัวเดียวนะครับ สูตรที่2ครับเราใช้หลักพันครับ1ครั้งบวกด้วยหน่วยล่าง2ครั้งครับ8บวก1 2ครั้งก็ได้10นะครับได้เลข0 0บวก7คงที่ครับได้เลข7นะครับ แล้วก็ได้3กับ7นะครับ รางวัลออก377นะครับ3เข้าหลักร้อยครับ7เข้าหลัก10หลักหน่วยนะครับ งวดต่อมาครับ8 2ครั้งได้6ครับ6บวก4ก็ได้10ครับ บวก8คงที่ครับได้เลข8อีกสูตรนึงครับใช้ หลักพันครับเลข7 7บวก0ก็ได้7ครับ7บวก7คงที่ครับได้14ได้เลข4นะครับ พลวันออก894นะครับเลข8เข้าหลักร้อยเลข4เข้าหลักหน่วยนะครับ งวดต่อมาครับ8 2 16ครับ6บวก1ได้7 7บวก8คงที่ได้15ครับได้เลข5อีกสูตรหนึ่งครับ8บวก4 2ครั้งเป็น8 8 2 16 6บวก7ได้13ครับได้เลข3พลวันออก5 6 3นะครับ5เข้าหลักร้อย3เข้าหลักหน่วยนะครับ งวดต่อมาครับ7 2 14 4บวก5ได้9ครับ9บวก8คงที่ ได้17ครับได้เลข7อีกสูตรครับ7บวก2 2 2ครั้งได้4 4บวก7ได้11ได้เลข1ครับ1บวก7คงที่ครับได้เลข8 7เข้า ผลรางวัลออก8 6 7นะครับ7เข้าหลักหน่วยครับ8เข้าหลัก10นะครับ ไม่ปักหลักนะครับสูตรนี้เป็นคู่โต๊ดนะครับ มาดูงวดล่าสุดนี้ครับ6 2 12 6 3 18นะครับ8บวก8ได้16ครับได้เลข6อีกสูตรหนึ่งครับ9ครับ บวก6 2ครั้งได้12 9บวก2ได้11ครับ ได้1 1ครับ1บวก7คงที่ครับได้เลข8นะครับ ก็จัดคู่โต๊ดนะครับ งวดนี้ เอาเป็น6 8 x นะครับชุดเดียวเลย ก็ถ้าชอบก็ตามนะครับไม่ใครไม่ชอบก็ <laughs> ปล่อยผ่านไปนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเลขออกอะไรนะครับ ที่ทำมาก็เดินดีตลอดนะครับพอใช้จริงก็หลุดนะครับ ก็แคปหน้าจอไปดูครับสูตรนี้ ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูครับขอบคุณที่ติดตามครับ ขอโชคดีครับสวัสดีครับ